เอาละครับผมก็สวัสดีกับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOOPER ก็อยู่กันในเกมไททันนะครับแล้วก็อยู่กันในตัวแอดนะครับเป็นตัวยิงปืนนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาทดสอบตัวที่เป็นอาวุธที่ร้ายแรงที่สุดนะครับร้ายแรงกว่าหอกสายฟ้านั่นเองเป็นอาวุธที่รุนแรงมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับเป็น mod นั่นเองนะครับเป็น mod ของใครไม่รู้อะจำไม่ได้ <laughs> นะครับนะเป็น mod ที่มันออกมานานแล้วแหละแต่ว่าผมไม่ได้เอามารีวิวสักทีนะเพราะว่า ตอนนั้นคือไม่ได้คิดเรื่อง mod อันนี้ไงแต่ว่าตอนนี้มัน กำลังเข้าไปหา mod แล้วเจอพอดีก็เลยเอามานะครับโอเคนะครับ skill ธรรมดาของมันก็คลิกซ้ายยิงนะครับแบบว่าหน้าไททันมันจะยู่ไปเลยให้ดูนะ นะ <laughs> ครับมาเป็นการสร้างความเจ็บปวดเสียหายแบบภายนอกนะครับแต่อันนี้จะมีคลิกขวานะครับเป็นการ ความเสียหายจากภายในนะครับแบบยิงทีหัวกระจุยอะ ไททันหัวขาด ตายเปล่า เฮ้ยยังไม่ตาย ไททันแม่งซอมบี้ชัด นี่นะฮะนี่อันนี้คือยิงเข้าไปที่คอ นะครับด้วยปืนใหญ่ที่สุดแสนจะแรงนะครับซึ่งถ้าเปิดเสียงขึ้นมานี่เอาจริงๆนะหูแตกมากนะครับมันดังมาก โอเค มันแรงกว่าหอกสายฟ้านะอาวุธนี่โอ้โห รุนแรงจัดนะครับแรงแบบแรงโคตรๆยิงทีนี่คือแบบหัวปิวนะครับสำหรับ mod นี้ โอเคครับมาตัวสุดท้ายละนะเพราะคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนั่นเองนะครับปึ๊บไป นะครับดูนะ damage อุ้ยทำไมไททันตัวนี้มันวิ่งเร็วจังเลย รุนแรงจัดๆเดี๋ยวขออีกสักตัวหนึ่งได้ปะนะมันจะเป็นตัวที่อยู่กับพื้นนะครับถ้าเป็นตัวที่อยู่กับพื้นนะมันจะสร้างแบบ damage เป็นพันได้อย่างเช่นตัวนี้นะครับคอยดูนะ เอาไม่ damage 12เดี๋ยว ประมาณนี้แล้วก็ ปุ้งอู้ damage 1,800นะฮะแรงมากนะถือว่าแรงนะ ปุ้งโอ้โห1,824ทำไมมันล็อก damage ไว้เลยทำไมมัน1,824ปึ้งอู้อันนี้1,400โอเคครับแล้วสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้